นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรโยม
วันนี้หนูเอาสังฆทานมาถวายหน่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าดวงตกเหลือเกินช่วงนี้ เงินทองขาดมือมากเลยค่ะ
เจริญพรนะโยมนะเจริญพรเจริญพร อ่ะพนมมือรับพรนะโยมนะ
เจ้าค่ะ
จัตตาโลธรรมาวัชติอายุวันโนสุขังพระรัง
สาธุ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ไม่ใช่โยม เดี๋ยวโยมอาตมาฝากทิ้งหน่อย เอาไปทิ้งนะโยมนะอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงอาตมา
อะไรคะเนี่ยหลวงพ่อ
เศษอะไรกันเศษกระดาษอะไรไม่รู้เนี่ย
อุ้ย หลวงพ่อนี่แอบใบหวยหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็ลองดูโยม
ไปก็ซื้อเลยแล้วกัน ลาแล้วค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรเจริญพรนะเดินทางปลอดภัยนะ
เป็นโสดทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวง
หมายเลขที่ออก 030 251 251
เธอศักดิ์สิทธิ์จริงด้วยอ่ะเฮ้ยเขาไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเธอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ฝันจริงด้วย ตบมือตบแรงไปนะ ไม่เป็นไรรวยแล้วรวยแล้วกูรวยแล้วกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรโยม
วันนี้ลูกพิมพ์มาลามาแบบเบาๆ100,000 บาทถ้วนเจ้าค่ะ
โอ้โหโยม จะทำบุญหรือเปิดตัวสินค้าใหม่
<laughs> บุญค่ะหลวงพ่อบุญติดแบรนด์ชีวิตพิมพ์เกิดใหม่ได้เนี่ยเพราะบุญล้วนๆเลยเจ้าค่ะถ้าทำซองเล็กๆเนี่ยคนเขาก็ไม่เห็นกันสิเจ้าค่ะบุญเนี่ยต้องทำให้เห็นชัดๆเจ้าค่ะถึงจะได้บุญเยอะๆ
อาตมาก็เพิ่งรู้นี่แหละ ว่าการทำบุญเดี๋ยวนี้เขาวัดไซส์กันที่ขนาดซอง
นี่ค่ะ เธอสวายสิ
มา เจริญพรนะโยมนะ สาธุสาธุ
หูพิมพ์ เดี๋ยวนี้รวยใหญ่เลยนะจ๊ะแต่งตัวแบรนด์เนมเต็มตัว นี่เป็นคนรวยหรือว่าจะจัดแฟชั่นโชว์กันแน่อะจ๊ะ
แหมก็ทำบุญตามรสนิยมค่ะพี่ฟ้า บุญนำพาออร่าแสงธรรมอะไรเงี้ยพี่ฟ้าลองทำบุญเยอะๆเหมือนพิมพ์บ้างไหมคะเพื่อจะได้อัปเกรดกระเป๋าเหมือนกัน
<laughs> อ่ะน้องบอยจ๊ะ เมียแก่ขึ้นเยอะเลยนะจ๊ะ
ก็ปกติอะครับแล้ว นี่พี่สุกแล้วเหรอครับ
สุกอะไรคะ
ก็แต่งตัวเป็นกล้วยขนาดนั้น
แต่ถ้าพี่กล้วยสุกน้องก็กล้วยตากนั่นแหละค่ะ
อุ๊ย ระดับพี่เขาเรียกว่ากล้วยเคลือบช็อกโกแลตค่ะระดับพรีเมียม วันนี้ขอถวายบุญแห่งยุคเจ้าค่ะ iPad iPhone แล้วก็ MacBook ค่ะ ครบเซตแล้วเจ้าค่ะสาธุขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้คริสเตียนเทดออกคอลเลคชันใหม่ด้วยเถิดลูกช้างได้ซื้อเพิ่มอีกหลายๆใบ
โอ้โหโยมพิมพ์
เจ้าค่ะ
วัดจะเปิดเป็นร้านมือถือสาขาย่อยแล้วนะโยม
อุ้ย บุญแห่งยุคใหม่กำลังมาค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ต้องเกรงใจนะคะ พิมพ์ตั้งใจถวายให้หลวงพ่อ นี่นะคะเป็นของที่มีคุณค่ามากเลยค่ะ ยิ่งของแพงบุญยิ่งแรงเจ้าค่ะ
เออดี เดี๋ยวอาตมาจะไลฟ์ขายของ แข่งกับแพนที่พายแซดไปเลย
หลวงพ่อก็
โยมพิมพ์ฟังอาตมานะ
เจ้าค่ะ
ของพวกนี้ มันไม่ได้สำคัญต่อวัดเลย ทุกวันเนี่ยพระเนี่ยสวดมนต์กันทุกวันไม่ได้ stream เกมโยม
หลวงพ่อก็แซวแรงเกิน ไปถอยถอย
แหม น้องพิมพ์นี่ใจดีจริงๆเลยนะจ๊ะ เอา iPhone มาถวายพระท่านด้วย พี่ก็เอาแบรนด์เนมมาถวายพระเหมือนกัน
อืม ก๊อฟ
เออหนูพิมพ์สนใจเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์ได้ไหมจ๊ะ
โอ้ยที่ป้าพูดมาก็น่าสนใจนะคะเนี่ย
ยิ่งเล่นใหญ่ยิ่งได้บุญเยอะนะ
ได้สิคะ ยินดีเลยค่ะ
แหม หน้าตาก็ดีดี ผมก็ตีกระบัง แต่งตัวก็หรูหรู นึกว่านางฟ้าจุติมาเกิดซะอีก
เขาว่ามันเกินไปเปล่า เงินเราแทบจะไม่เหลือแล้วนะ
มันไม่เกินไปหรอก ทำบุญใหญ่เดี๋ยวบุญก็พาเงินมาหาเราเองแหละ
เขารวยจะตาย
พิมพ์
หืม
คือ ปอยมีเรื่องจริงจังจะคุยกับพิมพ์อะ
ว่า
คือตอนเนี้ยเงินบ้านเรามันแทบจะหมดแล้ว แล้วก็แต่ยังผ่อนบ้านกันไม่หมดเลย
ของนอกกายเธอ เธออย่าคิดมากสิ เดี๋ยวบุญก็ช่วยเราเองแหละ
แล้วไอ้บุญที่เธอว่ามันจะช่วยเราตอนไหนอะพิมพ์ บุญมันไม่ได้เหมือนระบบ cashback นะ ที่ทำแล้วมันจะเด้งกลับมาหาเราเลยอะ
เธอไม่เข้าใจหรอก บารมีอ่ะ มันต้องใช้ต้นทุนสูงๆ ของแพงๆ คนถึงจะศรัทธากันอ่ะ
ศรัทธาเหรอ ศรัทธาเธอหรือศรัทธากระเป๋าเธอ
ก็ของพวกนี้มันเป็นหน้าตาของพิมพ์ไง มันบอกให้รู้พิมพ์เป็นใคร
เออ งั้นเดี๋ยวโอ่งหน้าบ้านเราอะเดี๋ยวจะสะพายไปวัดให้ดู เขาจะได้รู้ไงว่าบ้านเราอะเป็นใคร
นี่บอยว่าพิมพ์เป็นโอ่งเหรอ
เปล่า ก็พิมพ์พูดถึงเรื่องกระเป๋าไง โอ่งบ้านเราอะมันก็มีคุณค่านะเว้ย มันเก็บน้ำได้ แต่ตอนเนี้ย พิมพ์อะเก็บแต่หนี้
บอย ไม่รู้อ่ะ พิมพ์สร้างโบสถ์ให้วัด
พิมพ์
ก็พิมพ์รับปากเขาไปแล้ว
พิมพ์กลัวเสียหน้าเหรอแค่เรื่องแค่เนี้ย ตอนเนี้ยสภาพหน้าพิมพ์อะ มันก็ไม่ได้ดูดีเลยนะ
อ้าวหนูพิมพ์คนดีของหมู่บ้าน วันนี้มาดูโบสถ์เหรอจ๊ะ
ค่ะป้า
อ่าว่าแต่น้องพิมพ์มาคนเดียวเหรอจ๊ะวันนี้ผัวไปไหนละจ๊ะ
อ๋อ พอดีวันนี้บอยเขาไม่ได้มาด้วยค่ะ
อุ้ย ผัวทิ้งนี่เอง
อุ้ย ว้า เนี่ยหนูพิมพ์ถ้าไม่ได้หนูพิมพ์นะ วัดเราคงไม่มีโบสถ์สวยๆมาให้คนเที่ยวหรอก
แหม ใจบุญจริงๆเลยนะจ๊ะรวยเวอร์
โอ้โห
ไม่เหมือนแม่พี่หยอดกระปุกทั้งปีก็ยังไม่ได้เลย แต่รวยจนถึงขั้นที่เอาของไม่จำเป็นมาแบบบริจาคให้วัดเลยเหรอ ไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเลยเหรอจ๊ะ ตอบยากแหละเข้าใจ ฉันไปก่อนนะแม่
อ้าวไอ้ฟ้ารอแม่ด้วย
หนูก็ทำบุญไปตั้งเยอะ ทำไมชีวิตหนูถึงแย่ลงเรื่อยๆล่ะคะหลวงพ่อ หนูต้องทำยังไงให้ชีวิตหนูดีขึ้นคะหลวงพ่อ หลวงพ่อ
โยมพิมพ์ โยมฟังอาตมานะ การทำบุญนะโยมพิมพ์ทำเพราะอยากทำ หรือว่าทำเพราะอยากโชว์
หนูก็แค่อยากให้คนเห็นหนูว่าหนูมีคุณค่า หลวงพ่อ
การที่คนเรามีคุณค่า ไม่ใช่ตัวเราจะมีของฟุ่มเฟือยมากมาย คนที่มีคุณค่าคือสิ่งที่เราเป็น เข้าใจไหมโยมพิมพ์ หลวงพ่อเนี่ย ไม่เคยถามโยมพิมพ์เลยสักครั้งที่มาวัดเนี่ย ว่าเสื้อผ้าราคาแพงเท่าไหร่ หลวงพ่อไม่เคยถามเลย หลวงพ่อเห็นโยมพิมพ์ตั้งใจทำบุญ หลวงพ่อก็ดีใจแล้ว จำไว้เลยนะโยมพิมพ์ การทำบุญบาทเดียว การทำบุญสลึงเดียวก็ได้บุญ ถ้าโยมพิมพ์ทำเป็นล้านเป็นแสน แต่โยมพิมพ์ใจไม่ได้ศรัทธาทำเพื่ออยากโชว์คนอื่น โยมพิมพ์ไม่ได้บุญหรอก เชื่ออาตมานะโยม
จริงด้วยเจ้าค่ะ หลวงพ่อเจ้าค่ะ พิมพ์มาลาเจ้าค่ะ ที่รัก พิมพ์มาแล้ว พิมพ์ใหม่ใกล้บอย ทำไมกินแล้วไม่ทิ้งอ่ะ
ทิ้งแล้วก็แต่ใครจะไปคิดว่าเธอจะวิ่งมา
ลงถังขยะสิอย่าไปทิ้งเรี่ยราดอย่างนั้น คนล้มเจ็บตูดรู้ไหม
พิมพ์ลูกค้าบอกว่าจะเอาคริสเตียนเฮดไอใบที่เธอไปถวายวัดเขา
แสบปะเนี่ย